ทอมทอม where you go last night เอาไม่ใช่เหรอทอมแคนนอนไม่ใช่เพลงคาราบาวนั่นมันเพลงอะไรไม่รู้นะครับเคยฟังอยู่พ่อเปิดให้ฟังอะนะครับทอมแคนนอนเก็บหรือขายดีเราลองมาคุยกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ที่กองหน้า ของเลสเตอร์ซิตี้ที่ปล่อยยืมไปสโต๊กซิตี้นะสำหรับทอมแคนนอนและยิงคนเดียว4ประตูในเกมกับพอร์ตสมัธถ้าใครจำกันได้นะครับกองหน้าของสโต๊กซิตี้นะครับช่างปั้นหม้อเนี่ยนะครับวันนี้มาคุยกันหน่อยนะครับฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับทางด้านของทอมแคนนอนนะครับเรียกได้ว่าแคนนอนเนี่ยนะครับก็เป็นนักเตะคนหนึ่งเลยที่ตัวผมเองนะตอนที่ย้ายมาเลสเตอร์เนี่ยผมเองก็รู้สึกว่าเฮ้ย จะได้รับโอกาสหรือเปล่าแต่มันมีช่วงหนึ่งครับ ช่วงปีที่แล้วในยุคมาเลสกาทอมแคนนอนทำผลงานที่อย่างยอดเยี่ยมทำผลงานได้ดีมากนะครับในช่วงที่นาโชกับแพสเซนดาก้าไปแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเนอะแล้ววาร์ดี้ก็มีช่วงเวลาที่บาดเจ็บนะครับนั่นทำให้ทอมแคนนอนเนี่ยได้รับโอกาสแล้วพอแคนนอนพอโอกาส ได้รับโอกาสเนี่ยแคนนอนก็ทำได้ดีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยบางทีมันมี เคล้าโครงของวาร์ดี้2เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เหมือน 100% หรอกแต่ว่าเป็นคล้ายๆแบบ การเขาเรียกว่าอะไรดีการวิ่ง ตัดลายการวิ่งสอดอะไรเงี้ย get in behind วิ่งทะลุช่องกองหลังอะไรเงี้ยสำหรับทอมแคนนอนน่ะมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอาละเว้ยเราได้กองหน้าแบบสำรองวาร์ดี้มาอาจจะยังไม่พัฒนาเก่งเท่าวาร์ดี้หรอกแต่มันทำให้นึกถึง รู้สึกเหมือนตอน วาร์ดี้มาใหม่ๆนะวาร์ดี้ peak ๆนะที่วิ่งแบบโอ้โหวิ่งลืมตายเนี่ย แต่พอมาวันนี้ครับ เวลาผ่านไปแค่ปีเดียวด้วยซ้ำ ทอมแคนนอน เริ่มที่จะหงุดหงิดแล้วก็ไม่พอใจกับสถานการณ์ตัวเขากับเลสเตอร์ซิตี้หรือกับพูดง่ายๆนะพูดแบบไม่อ้อมเลยก็คือสตีฟคูเปอร์ครับ แคนนอนได้สัมภาษณ์นะครับผ่านทางสโต๊กนะครับเขาได้บอกว่านะครับ เขาเนี่ยอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอยากที่จะอยู่กับทีมต่อ นะครับแต่สุดท้ายเมื่อมันไม่รับโอกาสเมื่อมัน คูเปอร์เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะปล่อยเขาไม่ใช้ก็เลยปล่อยออกไปสำหรับ ทอมแคนนอนนะครับ แล้วพอเกมล่าสุดเนี่ยเกมกับพอร์ตสมัธเนี่ย เกมกับเดอะปอมเปเนี่ยแคนนอนก็ยิงคนเดียว4ประตูเลย นะครับก็มันก็แสดงให้เห็นว่าเฮ้ย แคนนอนก็ยังมีของอยู่ นะครับแต่ ถามว่าผมเข้าใจ นักเตะไหมผมเข้าใจอยู่แล้วสำหรับทอมแคนนอน แต่เราต้องยอมรับว่าตอน pre-season อ่ะแคนนอนอาจจะทำได้ไม่ดีมาก แต่มองอีกมุมนึง หรือนะสตีฟคูเปอร์เนี่ย คือไม่ใช้นักเตะหรือเปล่านะครับ มองอีกมุมนึงเราปล่อยให้นักเตะเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรเก็บเลเวลนะครับ ในแชมเปี้ยนชิพเก็บเลเวลใน ลีกรองอีกสักปีนึงอะให้แบบได้ลงเล่นเต็มๆเพราะว่าไปอยู่กับสโต๊กเนี่ยตัวจริง เบอร์ 9ด้วยได้เบอร์ 9ด้วยสำหรับทอมแคนนอนน่ะ ทุกคน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับแต่ตอนนี้มันก็สถานการณ์มันก็ต้องรอดูว่าจะเอายังไงเพราะ เลสเตอร์ซิตี้สามารถเอาเรียกทอมแคนนอนกลับมาได้ในตลาดหน้าหนาวนี้นะหรือ มีอีกทางหนึ่งคือที่ตามข่าวนะนี่พูดตามข่าวก่อนนะ เลสเตอร์จะขายทอมแคนนอนออกไปนะครับซึ่งตอนนี้มีทีมอย่างเวสต์บรอมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเวสต์บรอมก็ของโคเมลันนั่นแหละนะครับแล้วก็ดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ย ที่แฮร์รี่ซุตท่าไปอยู่เนี่ยจ้องที่อยากจะซื้อทอมแคนนอน นะครับแต่ราคาเนี่ยผมรู้สึกว่า มันน้อยไปหน่อย10 ล้านปอนด์จากการรายงาน นะครับสำหรับ ราคาของทอมแคนนอนก็เลยอยากมาคุยกับทุกคนว่าเอ้ยทุกท่านจะเลือกอะไรสำหรับ ในมุมมองของทุกคนถ้าเป็นผม สำหรับส่วนตัวผม ผมอยากให้เก็บทอมแคนนอนไว้ก่อน นะครับผมอยากให้เก็บแคนนอนไว้ใช้ก่อนนะครับ แต่สตีฟคูเปอร์คุณต้องใช้จริงๆนะเอาส่วนตัวผมรู้สึกว่าแคนนอนยัง ดูแล้วเนี่ย ยังมีทรงมากกว่า เอดูอานะแล้วก็ ทางด้านของเพเซนดาก้านะ ดาก้าไม่ได้แย่หรอกแต่ว่า แคนนอนอ่ะผมว่าดูดีกว่าดาก้าแล้วก็ดูดีกว่า อัสซอนเอดูอาแต่ไม่รู้ทำไมนะสตีฟเนี่ย สตีฟคูเปอร์เนี่ยชอบใช้ทอมไม่ใช่เพเซนดาก้ามากกว่าแต่ตอนนี้ดาก้าเจ็บนะครับ นั่นแหละคือ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ เอาแบบในมุมมองผมนะผมไม่อยากเสียแคนนอนไปว่ะ พูดตรงเลยไม่อยากเสียทอมแคนนอนไปเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ผมชอบแคนนอนนะเอาจริงอะนะครับผมชอบทอมแคนนอนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันต้องไปจริงๆผมก็แอบเสียดายนะครับเสียดายจริง ประมาณนั้นนะครับแต่ว่า อ่ะ ไม่ว่าไงก็ตามก็ เดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามส่วนตัวผมอยากเก็บไว้ นะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ลองมาพูดคุยกัน นะครับสำหรับทอมแคนนอนก็ขอให้ไปเก็บประสบการณ์เพราะว่าเอาจริงๆนะ อ่ะสุดท้ายก่อนผมจะพูดก่อนลงนะ แม้ว่าแคนนอนจะอยากเล่นในพรีเมียร์ลีกนะอยากอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกนะแต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเฮ้ยคุณอยู่ในลีกสูงสุดอังกฤษเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับเลสเตอร์ต่อเนี่ยคุณจะได้รับโอกาสลงหรือเปล่าหรือคุณต้องเป็นตัวเลือกที่3ที่4เนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่าถ้าแลกกับการที่คุณเนี่ยออกไปสโต๊กอย่างน้อยคุณได้ลงเยอะแน่ๆคุณเป็นกองหน้าตัวหลักของสโต๊กซิตี้เลย นะครับ แต่ก็ มันไม่มีอะไรเป็นบอกการันตีว่าเฮ้ยแคนนอนคุณจะเล่นในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสถานการณ์ของทอมแคนนอนหลังจากนี้ต่อจากนี้จะเป็นยังไง แต่ถ้าถามผมส่วนตัว ผมอยากให้แคนนอนอยู่ต่อครับ ประมาณนั้นทุกท่านยังไงก็คอมเมนต์มาได้อ่ะสุดท้าย จริงๆและก่อนลงนะครับ ทุกท่านยังมีเวลานะครับสำหรับการไปร่วมกิจกรรมนะครับ LCFC Cheer Day นัดเลสเตอร์ซิตี้บุกเยือนเซาแธมป์ตัน นะครับ จะจัดกันที่ร้าน Hop and Hove Craft Bar ที่ Gulf Channel Center รามอินทรานะครับ เป็นกิจกรรม What the Fox X Football Station ที่ทางด้านของผมกับ What the Fox เนี่ยได้ร่วม กันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งอยากให้งานนี้เนี่ย มันเขาเรียกอะไรดี เป็นงานที่แฟนเลสเตอร์เนี่ยได้มารวมตัวเป็น community ดูบอลกัน นะครับที่ Gulf Channel Center นะครับรามอินทรานะ ไปสามารถร่วมกิจกรรมได้ผู้โชคดี 10 รางวัลเนี่ยร่วมงานฟรีนะครับ ได้คูปองอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย 850 บาท และในงานเนี่ยยังลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายนะครับหนึ่งเลยที่เป็นรางวัลใหญ่เลยนั่นก็คือรางวัลเสื้อเยือนเลสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนี้ตัวสีดำที่มีลายชมพูนะทุกคนนะครับ ที่มีกับชมพูนะเพียงแค่คุณไปกด ไลค์ในเพจโพสต์นี้นะครับ ของ Football is Life ฟุตบอลคือชีวิตเนี่ย ไปกดแชร์เป็นสาธารณะ แล้วก็แค่มาคอมเมนต์ว่านักเตะคนไหนที่ทำให้คุณเริ่มเชียร์เลสเตอร์ซิตี้แค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โพสต์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ ทุกท่านสามารถที่จะไปร่วมสนุกกันทาง Facebook ได้เลยของ Football is Life ฟุตบอลคือชีวิต กติกาง่ายมากๆนะครับ แชร์โพสต์เป็นสาธารณะมาเล่าแล้วก็ มาคอมเมนต์ว่าแชร์แล้วนะ ติดแฮชแท็ก Football Station แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ไปร่วมกันนะทุกคนขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วเจอกัน